ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม เพราะทุกการเดินทางมีแต่รอยยิ้มวันนี้นะคะ สายการบินไทยสมายจะพาเราบินไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ หลังจากการท่องเที่ยวแบบ New Normal เริ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ สายการบินสนามบินเริ่มคึกคักกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาเที่ยวเชียงรายครั้งนี้นะคะ EingEing ขอ recommend อีกหนึ่งโรงแรมค่ะ The Riverie ค่ะ กับการตกแต่งแบบล้านนาร่วมสมัยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีความรู้สึกว่าอบอุ่นราวกับอยู่บ้านเลยทีเดียวค่ะ อยากให้น้องอิงเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยคนเคยจำภาพดุสิตธานี แต่พอก้าวเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยเปลี่ยนเป็นริเวอรี่เนี่ยมันแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย
ก็เมื่อ 2 ปีก่อนค่ะ เรา take over โรงแรมนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ปรับปรุง
ค่ะ
100% ก็คิดว่าจะต้องเอาความเป็นเหนือเนี่ยมาใส่ในส่วนต่างๆของโรงแรม ตั้งแต่สะพานทางเข้าอะค่ะ เราเรียกว่าขัวบูรณคตะ ขัวภาษาเหนือแปลว่าสะพานเลยนะคะแล้วเราตกแต่งด้วยหม้อดอก
อืม อืม
หม้อดอกหรือหม้อบูรณคตะ หม้อที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นการอวยพรให้กับแขกว่าเนี่ยถ้ามาพักที่นี่เนี่ยคุณเจริญรุ่งเรืองกลับไปแน่นอนค่ะ ห้องเราเนี่ยมีทั้งหมด 271 ห้องพี่ก็เริ่มต้นจาก
ค่ะ
Deluxe Garden แล้วก็มา
ค่ะ
Deluxe River เราถือว่าเป็นโรงแรมที่มีห้อง Deluxe View แม่น้ำเยอะที่สุดในเชียงรายนะคะแล้วก็เป็นห้อง
ค่ะ
Family Suite สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะพาลูกๆมาเที่ยว มีเตียง 2 ชั้นให้เด็กเล่นด้วย แล้วก็ River Suite เป็นสวีทที่แบบเห็นมี balcony ใหญ่เห็นวิวแม่น้ำ แล้วก็ Royal Suite 1 ห้องค่ะ เราก็จะมีส่วนเรียกว่า Aqua Play อะค่ะ เป็นสวนน้ำเล็กๆ ให้เด็กมาเล่นน้ำได้นะคะ แล้วก็มี Facility อื่นๆ อย่างเช่น ฟิตเนสเรา 24 ชั่วโมงนะคะ มี Kids Club ให้คุณหนูๆไปเล่นได้นะคะ แล้วก็มีสปานะคะ ชื่อที่ว่าราตรีสปาค่ะ
อืม
Signature Treatment ของเราเนี่ยเราใช้ใยไหมทองคำค่ะ
อืม
แล้วก็มาทำสครับหรือว่าทำต่างๆในการทรีทเมนต์นะคะ แล้วเรายังมีร้านของฝากนะคะ
ค่ะ
เราต้องการที่จะให้คนเนี่ยมีความสะดวก ก็เลยรวบรวมของที่ระลึกจากเชียงรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเหนืออย่างเงี้ยค่ะพี่หญิง
สวยสวยมาก
แล้วก็จะเป็นอาหารเป็นของที่ต่างๆเนี่ยเอามาให้กับลูกค้าเราให้อำนวยความสะดวก
โอ้ แล้วอาหารที่นี่นะคะเรียกว่าไม่ต้องไปหาทานที่ร้านอื่นเลย EingEing confirm recommend นะคะว่าอร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะอาหารเหนืออาหารฝรั่งนะคะนี่ตอนนี้เราลองชิมอาหารจีนกันดูค่ะวันนี้ห้องอาหารจีนที่นี่นอกจากบรรยากาศดีแล้วติ่มซำยังเลิศรสใช่ไหมคะน้องอิง
ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะพี่หญิงคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ signature ของเราเลยนะคะเป็นซาลาเปาไข่เค็มนะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ซาลาเปาทรงสามเหลี่ยมค่ะแต่ว่าข้างในเป็นไส้ไข่เค็มนะคะหาทานที่อื่นไม่ได้อร่อยมากๆค่ะ
ค่ะ อืม ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะคุณถ้ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะเป๋าตุง
ไทยเราเที่ยวด้วยกันค่ะ
เที่ยวด้วยกัน
ก็ตอนนี้เราเที่ยวด้วยกันนะคะโปรโมชั่นที่รัฐบาลช่วยจ่าย 40% นะคะก็รีบๆใช้นะคะก่อนที่จะหมดสิทธิ์ค่ะ
แต่วันนี้แฟนรายการของ EingEing นะคะที่ตอบคำถามเข้ามาถูกนะคะ รับรางวัลไปเลยแน่นอนจากน้องอิงนะคะพี่ EingEing จะถามคำถามว่าที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องค่ะ
ห้องพักนะคะห้องพักกี่ห้องค่ะ
ค่ะห้องพักมีกี่ห้อง ทราบคำตอบและส่งเข้ามาที่บริษัทซิตี้ครีเอชั่นนะคะ 16/1 ซอย 20 มิถุนายนถนนสุทธิสารกรุงเทพ 10320 นะคะอาหารดีแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศให้ด้วยนะคะยิ่งช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวเนี่ยต้องจองเข้ามาล่วงหน้าเนิ่นๆนะคะ
ใช่ค่ะใช
200 ก่ว่าห้องเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอ <laughs> กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ
<laughs> หน้าหนาวเนี่ยแขกเต็มมากนะคะก็ต้องรีบๆกันหน่อยค่ะ
ค่ะ